สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเรามา ชม วัดพระธาตุดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินพา พาชมนะครับผมพาชมพาเที่ยวนะครับมาครับผมเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันนะครับผมที่นี่คือจะเป็นที่ ชุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับผม บูชาดอกไม้ธูปเทียนคือเราจะเอาไป ไว้ข้างในนั่นนะครับนะครับข้างบนเลยนะครับ นี่ครับผมนี่เจดีย์ เจดีย์องค์ใหญ่นะครับผมเจดีย์องค์ใหญ่ ครับ นะครับ ไปเดินเที่ยวกันต่อครับทุกคนครับ เราจะพาชม รอบๆเจดีย์นะครับผมทุกคนครับ เนี่ยเราจะพาไปชมวิวนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนและสนามบินของแม่ฮ่องสอนนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปพาชมวิวนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับโอ้เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยมีเมฆมีหมอกสวยมากนะครับเนี่ย ครับสวยมากครับเดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอ ลง YouTube ลงอะไรดูนะครับรอติดตามนะครับทุกคนครับนะครับ มาแล้วครับผมนะครับ โอ้สวยงามครับเนี่ย ครับ ครับผมนี่คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเนี่ยที่เห็นโล่งๆนั่นนะครับจะเป็นสนามบินของแม่ฮ่องสอนนะครับทุกคนครับนี่ครับ โอ้มีดอยมีภูเขาครับสวยมากครับมีเมฆมีหมอกลงคลุมภูเขาหน่อยๆเนาะ ครับสวยงามครับ โอ้มูนะครับครับ นี่จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผม นี่ครับนี่คือนี่คือเป็นดอกบัวตองนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ดอกมันยังไม่บานนะครับเนี่ยทุกคนครับ เดินชมกันต่อนะครับผมนี่ครับ จะพาชมรอบๆนะครับชมวิวนะครับ เจดีย์นะครับเราจะพาชมรอบๆนะครับทุกคนครับ ชมรอบๆเจดีย์องค์ขาวนะครับผมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปอ่านไปดูประวัติความเป็นมาของ วัดพระธาตุนะครับผมนี่ครับใครอ่านออกอ่านได้ก็อ่านตามนี้นะครับประวัติพระธาตุดอยกองมูนะครับผมนี่ครับจะมีนะครับพระธาตุดอยกองมูนะครับนี่ครับหรือวัดปลายดอยนะครับผมกาย กายในวัด มีพระธาตุนะครับเจดีย์ที่สำคัญ สององค์คือครับพระธาตุเจดีย์อ่าเจดีย์อะไรนะแค่ใหญ่นะครับผมนี่ครับสร้างเมืองทุกคนอ่านอ่านเองนะครับเดี๋ยวจะไม่อ่านนะครับนี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ครับ นะครับ ครับนี่คือประวัติการเป็นมาของวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปแล้วก็แนบให้ดูเลยนะครับทุกคนครับนี่ครับ ครับมันจะมีจุดชมวิวสวยงามนะครับผมทุกคนครับนี่ครับ ครับดูนะครับนี่คือรอบๆนะครับนี่คือนี่คือเมืองเมือง แม่ฮ่องสอนนะทั้งหมดนะครับทุกคนครับ ในอำเภอเมืองเนาะไม่ใช่ทั้งทั้งหมดนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ อำเภอเมืองนะครับนี่ครับสนามบินนะครับเห็นชัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับ ซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมมีหมอกมีเมฆลงหน่อยๆก็ สวยนะครับผมถือว่าแจ่มมากเนาะ สวยงามครับ ผมจะพาไปดูทางนี้อีกด้านหนึ่งนะครับผมเออ หนึ่งคือนะครับ ครับผมเจดีย์สีขาวนะครับผมกองที่เขาบอกว่าดอยกองมูดอยกองมูนั่นคืออ่านี่คือจะเป็นนี่นะครับ ถ้ากำเมืองเขาเขาเอิ้นว่าอ่าวัดพระธาตุปลายดอยนะครับผมนี่คือวัด กองมูนะครับ กองมูนั่นคือแปลว่าเจดีย์นั่นเองนะครับเจดีย์ก็แปลว่ากองมูนั่นเองนะครับกองมูก็เป็นภาษาไทยใหญ่นะครับผมทุกคนครับ นี่ครับผมนี่คือถ่ายย้อนแสงไปทางโน้นนะครับผม ย้อนแสงไปทางทิศใต้นะครับนี่ครับ เราจะพาไปชมเรื่อยๆนะครับผมทุกคนครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับทุกคนครับนี่ครับ ครับสวยงามครับสวยงามครับผม ครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะครับ